สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ วัยรุ่นพลาโมนะครับ วัยรุ่นพรีออเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ นะ สวัสดีเช้าเช้า วันหยุดนะครับ วันหยุดนะ น่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าโดนนะครับ ก็ว่างเว้นกันไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับช่วงที่ แนะนำนะครับงานพรีออเดอร์น่าโดนนะครับ พอดีก็วุ่นๆกับงานประจำบ้าง แล้วก็ ต่อพวกกันพลาพวกนี้บ้างก็ไม่ค่อยได้มาอัปเดตกันนะครับผม นี่ ล่าสุดก็ตัว Black Widow นะครับ เดี๋ยวก็จะต่อนะครับผมก็ยังไม่ได้ต่อเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ลากันดั้มนะครับ ก็เพิ่งจะได้มานะ ผมค่อนข้าง love งาน Entry Grade นะครับ love งาน Entry Grade เนี่ยคือมันต่อง่ายแล้วก็เสร็จไวแล้วก็แยกสีมาดี ผมค่อนข้างชอบนะ ไปเดี๋ยวไปดูนะครับ งานที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ดีกว่านะครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะครับ จะเป็นงานค่ายใหม่นะวันนี้ค่ายใหม่ล่าสุดของพี่จีนอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ พี่จีนก็มีงานอะไรต่างๆออกมารอที่จะออกมาดูดเงินของพวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ สีสันสวยงามแล้วก็ได้กลิ่นอายนะครับของ ความเป็นจีนอย่างแท้ๆเลยนะครับสำหรับงานค่ายนี้นะครับก็คืองานจากค่าย Aethur Studio นะครับผมงานเป็นงานสเกล1:100 เป็นพลาโมประกอบเองนะครับ God Yan feng นั่นเองนะครับก็คือเทพหยางเฟิงนั่นเองนะครับ ซึ่งประวัติของเทพหยางเฟิงเนี่ย คืออะไรผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ว่าเทพหยางเฟิงคือใครกันแน่ สินค้าตัวนี้นะครับ เปิดพรีออเดอร์อยู่ที่ราคา 1,300 บาท ซึ่งอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมดู detail ของงานเนี่ยคืองานดี แล้วก็ราคาประมาณ 1,300 ตอนนี้รู้สึกจะเป็นราคาช่วงที่แบบ เป็น rate ปกติแล้วนะครับ ของงานจีนนะประมาณ 1,300 นี่ถือว่าราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าจับต้องอยู่นะครับผมอ่ะ รายละเอียดของงานนะครับก็คืองานโมเดลสเกล1:100นะครับน่าจะเป็น Master Grade นะครับ God Yan feng หรือเทพหยางเฟิงนั่นเองนะครับผมล็อตแรกนะครับล็อตแรกก็จะมี part พิเศษให้ด้วยนะครับ effect part เป็นกระโปรงสีม่วงๆเลยนะครับงานก็เป็นพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะปกติ งานจีนเนี่ยหลังๆก็จะมีโครงเหล็กมาให้แต่ตัวนี้ไม่มีโครงเหล็กนะครับผม ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยสเกล1:100นะครับงานตัวนี้สูงประมาณ 23เซนติเมตรซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้าเอามาประกอบก็น่าจะได้งานที่สูงคุ้มๆเลยนะครับ สินค้าก็จะได้รับประมาณปลายปีนี้แหละนะครับอาจจะแลบไปถึงต้นปีหน้าก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่า ผมไม่รู้เป็นไรผมค่อนข้างชอบงานที่มันมีสีม่วงแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวงานกันครับตัวหุ่นเทพหยางเฟิงนะครับก็จะมาในรูปแบบของคล้ายๆกับจอมยุทธเลยนะครับดูจากชุดก็คือมี เหมือนจอมยุทธจีนจอมยุทธจีนนะครับที่จะมีชุดสีขาวแล้วก็มีกระบี่มีอาวุธนี่เหน็บเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเป็นจอมยุทธธรรมดาก็จะคงจะมีกระบี่เล่มเดียวอะไรแบบนี้นะอาวุธที่เป็นอาวุธหลักนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเทพหยางเฟิงเขาจะมีกระบี่อยู่2เล่มแล้วก็ทวนด้านหลังอีก3เล่มนะครับก็น่าจะเป็นระดับเทพมากกว่านะคือถ้าระดับเทพก็จะมีอาวุธแบบเยอะๆหน่อยนะครับ หน้าตาของตัวเทพหยางเฟิงเนี่ยก็จะมีเขานะมีเขาเป็นสีทองสวยๆเลยเหมือนเขากวางเลยนะแล้วก็ตรงดวงตาที่มันเป็นหยักๆแบบเนี้ยนะครับสามเหลี่ยมแบบเนี้ยผมรู้สึกถึง ทอกิสเหมือนกันนะครับรู้สึกถึงทอกิสหรือไม่ก็จะเป็นยูนิคอร์นเวอร์ชัน Unicorn Mode นะครับที่เป็นแบบตาอย่างเงี้ยนะครับสีของตัวหยางเฟิงนะครับก็จะออกมาเป็นสีขาวดำแล้วก็ม่วงนะครับตัดม่วงแล้วก็จะมี รายละเอียดที่เป็นสีทองนะครับแยกออกมานิดๆหน่อยๆนะครับค่อนข้างสวยงามดีนะครับผมน่าจะมี decal ให้ด้วยนะสำหรับงานตัวนี้นะครับ ตัวกระบี่เขานี่ค่อนข้างสวยนะครับตรงส่วนอาวุธเนี่ยคือสวยเลยนะครับงานสูง 23 เซนผมว่าโอ้โหได้งานที่ค่อนข้างสูงเลยเหมือนกันนะมีดวงตาอยู่นะมีดวงตาอยู่นะครับดวงตาที่แบบเนี้ย สีชมพูนะครับแต่ว่ามันมีตัดออกมาแบบนี้ผมนึกว่าไม่มีดวงตาซะอีกนะครับได้ชายกระโปรงด้านหลังนะครับที่เป็นสีม่วงด้วยนะครับ ล็อตแรกนะเขาบอกล็อตแรกนะแต่ว่าถ้าเป็นล็อตหลังๆก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีปอยผมด้วยนะครับเป็นหุ่นเหมือนหุ่นเทพนะให้กลิ่นอายว่าเป็นหุ่นเทพเลยทีเดียวนะครับเป็นเทพเหมือนใช้เทพควบคุมอะไรแบบนี้นะครับมีที่เป็นแบบเขามัดผมอะ มัดผมเป็นผมสีม่วงนะครับเหมือนจอมยุทธสมัยใหม่นะเมื่อก่อนเขาจะมัดข้างหลังใช่ไหมแล้วก็รวบไปอย่างนี้นะครับพวกหนังจีนนะแต่จอมยุทธสมัยใหม่เขาก็จะมีปอยผมแล้วก็มีแบบโหมัดมวยผมขึ้นแบบนี้นะครับ ได้อาวุธมาค่อนข้างเยอะนะได้ทวนยาวอันนึงนะครับแล้วก็ทวนคู่ข้างหลัง2อันนะครับแล้วก็มีกระบี่ด้วยกระบี่ติดข้างเอวเนี่ยอีก2เล่มนะครับ ก็มี detail รายละเอียดที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็คมมากนะครับ ช่วงขานี่ก็ยาวเพรียวสวยเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจเลยนะครับตอนนี้ก็มีการเปิด pre กันอยู่นะครับ ตรงส่วนกระบี่นะครับเหมือนจะมีสลักอักษรอักขระพิเศษอะไรอยู่นะครับเปิดออกมาเนี่ย แต่เป็นภาพโปรโมทของเขาออกมานะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นไฟหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบ backlight ที่แบบมันเล่นแสงอะไรแบบนี้นะครับ ก็มี detail รายละเอียดที่ดีมากเลยนะครับสวยงามมากแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับงานจีนตอนนี้คือ <coughs> ขั้นสุดจริงๆนะครับขั้นสุดจริงๆแล้วก็ได้หุ่นที่สวยงามแล้วก็ราคาคุ้มด้วยยิ่งเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยนะครับก็ยิ่งน่าสนใจไปขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปอีกนะ สวยจริงๆกระบี่ก็สวยนะครับแล้วก็ทวนด้านหลังนี่ค่อนข้างมีรายละเอียดที่สวยมากเลยนะครับ น่าจะมีดีคอน้ำที่แบบ ยิบย่อยเหมือนกันนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่ต้องติดเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเทพ Yan feng ตัวนี้นะครับผม สวยสวยสวยนะครับอาจจะต้องโดนอีกแล้วนะครับ อาจจะต้องโดนอีกแล้วนะตัวนี้นะครับแล้ว ไม่รู้ว่าจะออกมาได้สักกี่ตัวนะงานค่ายนี้นะครับ คือถ้าได้คุณภาพดีๆเนี่ยเหมือนของมอเตอร์นิวเคลียร์แล้วก็มีแบบ เนื้อเรื่องออกมาเหมือนของมอเตอร์นิวเคลียร์เนี่ยผมว่าก็คงจะมีตามออกมาอีกหลายตัวนะครับสำหรับงานค่าย Aethur Studio ตัวนี้นะครับผมสำหรับเทพ Yan feng ตัวนี้เป็น ตัวชูโรงนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเรือธงตัวแรกนะครับ ที่จะมาบุกเบิกตลาดพลาโมนะครับ ก็อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับแต่บางคนนะเขาก็ไม่ค่อยชอบที่แบบงานที่เป็นแบบทรงจีนจ๋าแบบนี้นะครับทรงนิ้วทรงอะไรแบบนี้ไม่ค่อยชอบนะแต่ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ <laughs> คือดูภาพรวมก็สวยดีนะฮะ ขายาวๆต้นขาสั้นๆนะครับปลายขายาวๆเนี่ยออกจีนเลยนะครับแขนมืออะไรแบบนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูภาพโปรโมทกันสักหน่อยนะครับว่างานตัวนี้มันจะสุดยอดขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เป็นไงตัดสินใจกันได้หรือยังนะครับสำหรับผมนะครับตัวนี้นะครับผมก็อาจจะเอานะเป็นงานค่ายใหม่นะครับของทางจีนครับทางพี่จีนเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับงานค่ายนี้นะครับเป็นงานค่ายใหม่ล่าสุดเลยล่าสัตว์เลยนะครับผมก็คืองานของค่าย Aethur Studio นะครับผมก็มีสเกล1:100นะครับ God Yan feng หรือเทพ Yan feng นั่นเองนะครับมีราคาเปิดพรีออเดอร์อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับล็อตแรกเนี่ยจะมีกระโปรงนะใช้กระโปรงด้านหลังเนี่ยสีม่วงนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับผมแล้วก็มีการแยกสีแยกสารมาเนี่ย ค่อนข้างสวยงามเลยไม่ต้องทำสีเองด้วยนะครับผมงานสเกล1:100นะครับมีความสูงประมาณ23เซนติเมตรนะครับ ก็ตอนนี้ยังจองได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เพจหรือร้านต่างๆที่เพื่อนๆติดตามอยู่ก็ลองไปสอบถามกันดูว่ามีการเปิดพรีกันแล้วนะครับผมก็ยังจองได้เรื่อยๆไม่มีกำหนดในการปิดจองนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็สินค้าก็จะได้ราวๆปลายปีนี้ประมาณเดือน 11 เดือน 12 ประมาณนี้ หรืออาจจะเลยๆไปถึงปีหน้านะครับ ก็มันเป็นงานต้นแบบนะงานตัวใหม่ก็อาจจะมีแบบพัฒนานู่นนี่นั่นนะครับ ต่อนิดนึงแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆจุดขยับต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะวางจำหน่ายเลทไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันประมาณนี้นะครับสำหรับงานตัวใหม่นะครับที่จะวางจำหน่ายนะครับงานของค่าย Aethur Studio นะครับ God Yan feng หรือเทพหยางเฟิงนั่นเองนะไปพรีพร้อมกันนะครับผมก็ เป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับ กินมาม่าเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับผมก็ยังอยากจะได้อยู่นะตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ชอบทรงนี้ชอบทรงงานทรงเนี้ยงานทรงแบบเป็น หุ่นเทพหุ่นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไม่ต้องเป็นแบบ กันดั้มจ๋ามากนะครับ ก็ มี detail ที่แบบค่อนข้างแตกต่างจากกันดั้มอยู่บ้าง ก็ค่อนข้างที่จะ โดนใจอยู่โดนใจอยู่นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ